จังหวัดหนองบัวลำภูเตรียมจัดงานเปิดบ้านเปิดเมืองเกษตรแฟร์ของดีเมืองลุ่มภู ระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 กรกฎาคม 2568 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อแสดงศักยภาพด้านเกษตรกรรมท้องถิ่น ยกระดับสู่เมืองเกษตรสีเขียวคุณภาพ โดยมีนายสุรศักดิ์ อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานแถลงข่าว พร้อมหัวหน้าส่วนราชการและสื่อมวลชนเข้าร่วมรับฟัง ภายในงานจะพบกับนิทรรศการนวัตกรรมเกษตร การจำหน่ายสินค้าชุมชน และกิจกรรมโชว์เรือของดีจากท้องนาสู่พาข้าว ที่รวบรวมอัตลักษณ์จาก 6 อำเภอของจังหวัด และผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นอีกหลากหลาย นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสินค้าเกษตรคุณภาพ สินค้า OTOP หัตถกรรม และนวัตกรรมท้องถิ่น ตลอดจนกิจกรรมส่งเสริมรายได้ให้เกษตรกร พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายใหม่ ได้มีพื้นที่แสดงศักยภาพและเชื่อมโยงสู่ตลาด งานครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนจังหวัดหนองบัวลำภู สู่การเป็นเมืองเกษตรมูลค่าสูง และส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99